เดี๋ยวพิงจะเทให้ดู ตามมาจาก YouTube ด้วยครับ ติดตาม อืมน่ารักที่สุด อืม จะเทให้ดูเลย สั่งมากินเพลินมาก อืมเก้าเซียนธัญพืชนี่ มีเก่ายางไปเด้อนี่ เห็นไหม อืม ว่าได้เยอะขนาดไหน มึงเนี่ย อืมพี่น้อง คุณนะเออครึ่งกิโล ดู เต็มอันเนี้ย สตรอเบอรี่อบแห้ง อืม เปรี้ยวๆหวานๆ เม็ดฟักทองเนี่ย ควรควรกินเพราะว่าโปรตีนสูง ผิงต้าวหยองมาเหม็นเชี่ยวท่าน ต้าวหยอง ช่องจริงดูผู้ติดตามแม่นอีหลีวะ ว้ายอีหลีบ่ เอ้า ว้า คนดังมาเหม็น ข่อยก็ติดตามต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์คือกันว้าอีหลีบ่ ข่อยอ่านเพิ่นๆว่าหั่น คนดังมาเม้นว้าผิงผิงต้าวหยอง ปาด ข่อยสิบันทึกหน้าจอไว้ ว้า เจ้าบ่ต้องเขินข่อยเขินแทนแล้วว้าย สวัสดีต้าวหยองนะคะโอ้ยมือใหม่มือใหม่ข่อยสั่นมือใหม่ข่อยสั่น ว้า ว้า นี่นะฮะ ว้าไปบ่เป็นตายป่ะดิ แป๊บเด้อปาดเหงื่อแป๊บ อืม ว้าจะเป็น เอฟ ซี ข่อยบ่ ตามมาจาก YouTube ด้วยครับติดตามครับว่าสั่นปาด ข่อยแคบไว้ข่อยแคบไว้ นี่ มาแล้วว่าสั่นโอ้ยเขินละสิตาย ไปบ่เป็น เปิดพัดลมก่อน ข่อยตั้งสติก่อน คนที่ข่อยติดตามอยู่ตลอด ก็เป็น เอฟ ซี ข่อยคือกัน พี่มิ้น อุดหนุนเหรอครับสิพอ ข่อยกรีดบ่ได้ ข่อยกรีดบ่ได้อุ๊ยกล่าวงามสามเทื่อนะจ๊ะ น้องหยอง ว้ายผู้ใดเรียนมา ว้า ข่อยฮ้อนว้าพี่น้องข่อยนั่งอยู่หน้าพัดลมแต่ว่าเหงื่อข่อยออก ต้าวหยองข่อยสิบอกว่าแซ่บหลาย อืม หืม เดี๋ยวเด้อ ข่อยหายใจบ่ทั่วท้อง เตรียมเอิ้นอีบูเลนให้ข่อยได้เด้อ ตายบัดนี้ พี่น้อง จ้า อันนี้เด้อ นี่เด้อผู้ใดกดสั่งในตะกร้าเด้อ กินหยังก่อนล่ะฮึบัดนี้ฮึ มาเด้อขึ้นมาเด้อมาเด้อขอนเอ้ยพี่น้องเอ้ยผูกแขนข่อยๆแหน่เด้อ อืม ข่อยนอนหลับบ่น้อมื้อแลงเนาะ โอ้ตาย อืม แซ่บ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง ว้า ข่อยก็บ่ได้เบิ่งว่าหั่น มาเด้อคนเอ้ยมื้อแลงข่อยนอนหลับบ่น้อ ตั้งตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
ให้กินอิหยัง
หืม กล้องลูกกล้องหุ่นอุ่มไปแล้วพุ่นให้มัน เออมื้อแลงอันสิบ่ได้ผูกแขนข่อยบ่พี่น้อง นี่เด้อนี่มึงในเครื่องกิโลได้แบบหลาย อืมอืมเทออกมาก็บ่ได้กินเบิดดอกจ้าเทโซ่ซื่อๆ เลิกลักแล้วหนึ่ง ข่อยไปบ่เป็น พี่อยู่จังหวัดใดครับจะข่อยอยู่ยโสธร ผิงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อถ้าแม่นว่าผ่านมายโสนี่ก็มาได้เดี๋ยวผิงเลี้ยง อืมหนึ่งถ้วยถ้วนเลยข่อยสิแถมลูกชิ้นให้เจ้าอีกลูกนึง ถ้าแม่นผ่านมาทางอันถ้าแม่นได้มาอยู่บ้านอ่าอยู่บ้านแย่จะเรื่องนกทาบอยู่อ่าใกล้ๆบ้านพี่แพ้วผ้านี่แหละข้างบ้านอันอ้ายม่อนแค้นอ้ายม่อนแค้นนี่อยู่บ้านม่วงข่อยอยู่บ้านแย่ นะจ๊ะ หนึ่งถ้วยถ้วน <laughs> ปลาแถมจนคุ้มเหมือนโอ้ยถ้วยเดียวพี่พิง ข่อยสิบอกให้เด้อว่าข่อยนี่ ยอมขาดทุนเพื่อต้าวหยองเว้าอีหลีซะอืม ข่อยสิบอกย่าๆแถมลูกชิ้นให้ แล้วก็แถมผัก ให้ หนึ่งถ้วยถ้วน หนึ่งถ้วยถ้วน อุบลสิทักไปบอกดอกครับ ได้เลยนะคะ แต่ว่าเจ้าอันเลี้ยงแต่เจ้าเด้แต่ถ้าเจ้ามาสิบคนข่อยก็ให้ผู้อื่นจ่ายเด้แต่ว่าถ้าเจ้ามาสิบคนจั่งซี้ข่อยเลี้ยงแต่เจ้าเด้ ดีจ้าปิงปิงคิดถึง สวัสดีพี่เดอะซันค่ะพี่จีเมลใช่ไหมแถมผักกับลูกชิ้นอิ่มแน่นอนเอ้ยข่อย เจ้าว่าข่อยลงทุนซ้ำใดเอา มาเบิดวง กะสร้างเจ้ามาเบิดวงแต่ข่อย แต่ข่อยจ่ายให้ต้าวหยองผู้เดียว ว้า อืมแซ่บแซ่บเด้อต้าวหยองเนี่ยอืมกรอบสั่งมากินดูอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกสื่อ เพิ่งมาค่ะลงกี่โลแล้วคะกี่เดือนแล้ว ประมาณ สามเดือนกว่าๆค่ะลงประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโลแล้ว ต้าวหยองจริงๆใช่ไหมอ้าย ของแท้น่าจะรวยข่อยบอกเลย อีหลี ความดันข่อยขึ้น เหงื่อข่อยก็ออกว่านี่เอ้าอืมแต่ข่อยนั่งอยู่หน้าพัดลมเด้ แต่เหงื่อข่อยออกไหม งงบ่จะว่า อืม ผู้ใดสนใจก็กดเด้อตะกร้าก็มีหลายอย่างอยู่ สาหร่ายสาเลยก็มี กราบงามๆสามเทื่อนะจ๊ะ จะหลับไหมคืนนี้ส่งสิบ่นอนน่ะล่ะข่อยว่าดิ กาแฟก็เอาบ่อยู่ ต้าวหยองข่อยสิบอกเจ้าว่าถ้าเจ้ามาตอนนี้ข่อยนี่แกงหน่อไม้ใส่อั่นขากบ กบขาบักใหญ่เลยนี่ฟ้าวมานี่ ถือติบข้าวมานำ กินได้เยอะบ่จ้า ก็ยังกินได้น้อยอยู่นะคะแต่ว่าก็ได้เยอะกว่า กว่า กว่าตอนที่ผ่านมาแรกๆผอมลงนะเราน่ารักอืม ปากหวาน อืมกินกัน
ไปเด้อย่านเด้อ
เก้าอย่างนะในนี้เนี่ย เก้าอย่าง สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือเม็ดฟักทองพวกเม็ดอ่าธัญพืชต่างๆนะคะแต่สตรอเบอรี่ก็กินได้เป็นผลไม้
นางว่าผู้เฒ่านั่งอันนี้บ่ หาใจกันผู้เฒ่า
คืนแล้วหน้าแดง
ต่ำใจบ่
ไว้เจอกันใหม่ครับสิแวะมาเบิ่งใหม่ครับ ได้เลยกราบงามๆสามเทื่อ ตายบ่มื้อแลง ข่อยสิบ่ได้สั่งหมูกระทะมาฉลองติ โอ้ยเนาะ โอ้ไลฟ์นี่แบบคุ้มแฮงเว้าอีหลีซะ ไว้เจอกันใหม่ต้าวหยองเรา บื้อบ่เฮ็ดคือสนิทกันเนาะ สิลงทุนไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อขอนแก่นยโส เดี๋ยวมื้อใดเลาสิมาเดี๋ยวข่อยทักหาเดี๋ยวข่อยทักหาอืมให้เจ้าตีตั๋วจากขอนแก่นเด้อ มานั่งเฝ้าเลยตั้งแต่เช้า อืมเฮาบ่ฮู้เด้ว่าเขาสิมาเวลาใด ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวมาซื้ออีก <laughs> โอเค จัดไป ปาดมาเด้อขวัญเอ้ยกลับอืมดีแล้วเมื่อคืนข่อย ข่อยว่าข่อยย้อนข่อย ไหว้พระบ่ว่าเมื่อคืนนี่ อืมบุญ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 มันเกิดไวเด้ หมูกรอบค่ะว่าซั่นมื้อนี้บ่มีแดด ก็เลยบ่ได้ทอดซะ อืมลูกเกด ข่อยก็ติดตามเจ้าอยู่คือกันเด้อ ต้าวหยองอยู่คนเดียว บ่คิดบ่ฝัน เมื่อคืนวันพระข่อยว่าแล้ว เดี๋ยวต้าวหยองอย่าเพิ่งไปบอกเลขแน่ บอกเลขข่อยนะ มื้อแลงสิไปทั่วลาว อย่าเพิ่งไป กลับมาซะก่อน อ่าช่องนี้มีคนดังเด้อสิบอกให้ อืมล่าสุดมีคนดังเด้อย่าย่านี่คนดังดังไฟกำลังหนึ่งเขาอยู่หลังบ้าน มื้อคืนวันพระอีหลี ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว วันนี้ก็ดังนะดังไฟแบบ ข่อยนี่คนดังแต่สมัยใดแล้ว อันนี้เม็ดอัลมอนด์อืมอร่อยมากสตรอเบอรี่แก้เลี่ยนดี ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ได้เยอะมากนี่ครึ่งกิโลร้อยกว่าบาท เชื่อเถอะ สองวันหมด นั่งกินเพลินๆอืมแพ็กเกจแบบอย่างดีถ้ากินไม่หมดก็ เป็นถุงซิปล็อกนะ อืม สะอาดสดไม่หืน แบ่งกินได้มันคละกันมา อร่อย หรือว่าจะเป็นแบบอัดแท่งก็มีนะคะแต่ว่าอัดแท่งผิงมันหมดแล้ว นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อืม อืมครับ เม็ดอัลมอนด์ อืมกรอบ ซูซี่ลูก ตายบ่ป่ะเนี่ย เฮ้ย นี่มีคนสั่งซื้อมีคนสั่งซื้อ อืมบ้านนี้ ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ ยิ้มอีหลี โอ้ย ใจเต้น มื้อแลงข่อยสิบ่หัวใจวายบ่พี่ ชานี่จักหน่อยเด้อ อร่อยนะคะกินเล่นเพลินๆมันก็มีสตรอเบอรี่ ตัดเลี่ยนด้วย อืมหอมมีลูกเกดมีสตรอเบอรี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวัน มีหลายอย่างมาก สองวันหมดนั่งกินเล่นเพลินๆ ไปโบเป็นแล้วพี่น้อง ข่อยไปโบเป็นแล้ว ไม่มีน้ำมัน เขาไม่ได้อบน้ำมันนะ ไม่มีเกลือ อบธรรมชาติ มีความมันในตัว หอม อร่อย หลายๆคนก็จะอาจจะผ่านตา จริงๆก็ เราก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดตรงตะกร้าของผิงได้ อืม อืม อร่อย ไปบ่เป็นละพี่น้อง ให้เราได้ละบัดนี้ คอยต้องประกาศให้รับรู้ ทำใจก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ้ากะ love you love you คุณวิยดาสวัสดีจ้า กราบงามๆสามเทือ สำหรับหัวใจ เลิศ อืมแต่ยังมาน้อง
รูชา
ปลาทูทำอะไรกินจ้าปลาทู
ทอดจ้ำแจ่ว
ทอดจ้ำแจ่วนะฮะ
นี่อย่างนะ สั่งอย่างนั้น
เอียงก็
ธัญพืช
ธัญพืชจ้าใครสนใจก็กดตรงตะกร้าได้เลย
เอาข้าวเหนียว
อะไรเหนียว นี่ไงมันเป็นลูกเกดมันก็เหนียวนี่มันไม่ได้เหนียวหรอกมันหนึบๆนี่ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ เม็ดต่างๆหนึบหนับมาก วังหันต้าวหยองมาคอมเมนต์ข่อยเด้อติดตามข่อยอยู่ว่าสั้น อุดหนุนข่อยน้ำสีพอว่าสั้นเอ้ยเลิศไปบ่เป็นเลยข่อย ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ไปอื่นเอาขวัญก่อนวังหันต้าวหยองมาเมนขวัญเสีย บ๊ายบายสวัสดีจ้าเออขวัญตะเลิดอุ้ย
คนตะเลิดบ่
กราบงามคุณแพมมี่ไปส้นแก้วเฮาโป๊ก